คนลาวในไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าอำเภอเล็กๆของไทยยังมีความสะดวกสบายที่สามารถเทียบเคียงกับระดับเมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์ของลาวได้เลย โดยเรื่องนี้ก็มีคนโต้แย้งเช่นเคยนะครับว่าอำเภอเล็กๆมีทุกอย่างก็จริงนะ แต่ว่าก็คงไม่ครบครันในระดับที่เมืองหลวงมีได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าว่าเจ้าของความคิดเห็นที่เปิดประเด็นมานะครับเขาก็บอกนะครับว่าเขามาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับมาทำงาน แล้วก็อยู่ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดหนองคายด้วยซ้ำนะฮะซึ่งก็เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับเวียงจันทร์มากที่สุดแล้วนะครับโดยเธอก็ให้ความเห็นนะครับว่าอำเภอเล็กๆของไทยนั้นมีทั้งโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานที่ดี ที่ถึงแม้ว่าตัวเมืองจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเลยแต่ก็มีโรงพยาบาลประจำอำเภอที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานที่ไว้วางใจได้นอกจากนั้นยังมีโรงเรียนมัธยม มีห้างสรรพสินค้าไม่ได้ต่างจากในเมืองหลวงเลย อีกทั้งสิ่งที่สำคัญก็คือแม้ว่าจะเป็นเมืองเล็กๆ เป็นตัวเมืองของอำเภอเล็กๆก็ตามแต่ความคึกคักของเศรษฐกิจมีผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยช่วงเวลายามค่ำคืนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากในเวียงจันทร์เลยโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งก็มีคนเข้ามาถามกันนะครับว่าอำเภอที่หมายถึงนี่คืออำเภอไหนนะฮะโดยก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาก็เข้ามาบอกว่าถ้าเป็นอำเภอในจังหวัดหนองคายอำเภอที่ดูมีความสะดวกสบายครบครันได้แบบเวียงจันทร์เนี่ยก็คงจะมีอำเภอท่าบ่อซึ่งก็อยู่ถัดจากอำเภอเมืองหนองคายไปนะครับก็เดินทางขึ้นไปโดยเจ้าของความคิดเห็นนี้นะครับก็เข้ามาพูดถึงด้วยเช่นกันนะครับว่าผมเองไปท่าบ่อจังหวัดหนองคายบ่อยครั้งโอเคทุกสิ่งทุกอย่างมีเหมือนอย่างที่พูดถึงนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้ครบครันถึงขั้นจะไปเทียบเคียงกับระดับเมืองหลวงของอีกประเทศได้อะไรขนาดนั้นเวียงจันทร์ก็มีอะไรที่ใหญ่โตมากมายเต็มไปหมดนั้นทั้งธนาคารศูนย์รวมทางการเงินธุรกิจอะไรต่างๆก็ใหญ่กว่าในระดับอำเภอของไทยเยอะเลยซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าคือในมุมมองของเขาเนี่ยเขามองว่าแม้ว่ามันจะไม่ใหญ่เท่าเมืองหลวงแต่ถ้าว่านิยามของคำว่าสิ่งที่มีความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันนั้นมีครบหมดอย่างในช่วงเวลาตอนเย็นก็สามารถไปที่ห้างสรรพสินค้าค้าปลีกชื่อดังซึ่งก็มีสาขาอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันแล้วก็เป็นห้างที่คิดว่าคนลาวหลายๆคนมาอยู่ที่นี่ก็มองว่ามันครบครันสำหรับทุกอย่างแน่ๆ โดยเธอก็บอกนะครับว่าอยู่ที่นี่มาไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วนะนอกจากนั้นยังมีคลินิกมีโรงพยาบาลอะไรการเข้าถึงทางการแพทย์ที่มันไม่ต้องเข้าไปที่เมืองที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถไว้วางใจในการรักษาของบุคลากรทางการแพทย์ที่นี่ได้สิ่งที่จะขาดก็มีแค่สนามบินเท่านั้นแหละที่ไม่ได้มีเหมือนเมืองหลวงได้แต่ทุกๆอย่างสามารถมีได้เหมือนกันหมดเลยนอกจากนั้นร้านสะดวกซื้อที่เปิด 24 ชั่วโมงนั่นเป็นจุดเด่นของไทยอยู่แล้วแม้จะอยู่ในอำเภอเล็กๆก็ยังออกไปซื้อของตอนไหนก็ได้แต่ที่ดีกว่าก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสะดวกสบายเหมือนในเมืองหลวงเลยแต่ทว่าความวุ่นวายไม่มีมากเท่าแน่นอนว่าชุมชนต่างๆมันก็ไม่ได้แออัดอะไรมากมายแต่ในเรื่องของความสะดวกนั้นเทียบเท่าเมืองหลวงของลาวได้เลยขณะที่คอมเมนต์ของคนลาวของอีกท่านนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นยืนยันด้วยเช่นกันนะครับ คนนี้นะครับถึงกับบอกว่าไม่ใช่แค่อำเภอเล็กๆหรอกเอาเป็นตำบลเล็กๆที่อยู่ในตามจังหวัดต่างๆของไทยก็ได้หรือไม่ก็ที่เป็นระดับเทศบาลตำบลอะไรแบบนี้จะเห็นได้เลยว่าหลายๆพื้นที่ของไทยมักจะมีการเข้าถึงของถนนหนทางผมคิดว่าถนนหนทางโดยเฉพาะเส้นหนองคายไปยังอำเภอต่างๆเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่เทียบได้กับที่ใช้กันในแถบเวียงจันทร์และก็ใกล้เคียงเลยแน่นอนว่าในแง่ของการเดินทางถ้าใช้รถยนต์ใช้มอเตอร์ไซค์ก็พูดได้อย่างเต็มปากนะว่าในแง่การเดินทางนั้นในพื้นที่เมืองเล็กๆเหล่านี้หรือแม้แต่ชุมชนเล็กๆที่มีถนนสายหลักพาดผ่านมีการเดินทางที่สะดวกสบายมากกว่าทางฝั่งลาวมันก็ใช่เพราะนี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่มีมาจากภาครัฐแต่อย่างไรก็ตามนั่นคือประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่พวกเขาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานได้เหนือกว่าประเทศเล็กๆอยู่แล้วผมเคยตอบเกี่ยวกับเรื่องทำนองนี้หลายๆครั้งผมก็คงจะบอกแบบเดิมด้วยเช่นกันว่ามันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของประเทศที่ใหญ่กว่าแต่คอมเมนต์ของคนที่เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายนั่นใช่ไทยค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วแต่ขนาดของเมืองนั้นเทียบไม่ได้เลย พอไปดูขนาดของเมืองมันต้องเป็นเมืองระดับที่เป็นหัวเมืองใหญ่เผลอๆอุดรธานียังเล็กกว่าเวียงจันทร์ซะด้วยซ้ำในความรู้สึกของผมนะหากนับเฉพาะในส่วนของตัวเมืองจะพบว่าเวียงจันทร์ใหญ่กว่า ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับมีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับว่าถ้าไปเทียบกับหัวเมืองใหญ่ของไทยแน่นอนบางเมืองอาจจะขนาดเมืองเล็กกว่าแต่ดูแค่ขนาดเมืองไม่ได้นะบางเมืองนะมีความหนาแน่นสูง แล้วก็มีชุมชนที่กระจุกตัวนั่นจึงทำให้พื้นที่ไม่ได้ดูกว้างขวางออกไปอะไรมากนักแต่อย่างไรก็ตามต้องไปดูที่ความคึกคักที่เกิดขึ้นต่างหากพอคุณพูดถึงอุดรผมก็นึกได้เลยว่าความคึกคักที่อุดรนั้นน่าจะเยอะกว่าคนเวียงจันทร์ยังข้ามไปเที่ยวอุดรกันเป็นประจำเลยยังไงความคึกคักก็มากกว่าอยู่แล้ว ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็บอกว่าแต่ผมกลับคิดว่าเวียงจันทร์คึกคักกว่านะ ดูได้จากช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเลยการจราจรที่หนาแน่นในเวียงจันทร์นั้นก็เกิดขึ้นด้วยเช่นกันไม่ได้แพ้อุดรธานีแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าก็ถูกต้องนะควรจะเอาหัวเมืองใหญ่มาเทียบไม่ใช่ไปเทียบกับอำเภอเล็กๆอะไรแบบนั้นเลยมันแตกต่างกันมากเกินไปมันต้องดูที่ขนาดของตัวเมืองด้วย ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกนะครับว่า ผมคิดว่าเจ้าของโพสต์น่าจะกล่าวถึงเรื่องของในแง่ของความสะดวกสบายเพราะผมเองก็เคยไปที่เมืองไทยที่อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีถนนหนทางนั้นเป็นสี่เลนหมดแล้วแม้แต่ในหมู่บ้านชุมชนเล็กๆที่มีถนนเหล่านั้นตัดผ่านการเดินทางนั้นดีกว่ามากๆก็ต้องยอมรับในส่วนนี้นิดนึงและโรงพยาบาลที่เป็นในระดับมาตรฐานที่ดีที่มันเข้าถึงผู้คนได้ก็มีอยู่ในทุกอำเภอด้วยคือแทบจะไม่แตกต่างอะไรจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มาตั้งสาขาขนาดเล็กๆตามเมืองต่างๆเลยทีเดียว ทีนี้เราต้องมองดูนะถ้าสมมุติว่าเรามองเปรียบเทียบกับหัวเมืองต่างๆในอุดรธานีหรือไม่ก็ขอนแก่นพอเอามาเทียบกับเวียงจันทร์เวียงจันทร์โรงพยาบาลนั้นก็จะมีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เวียงจันทร์อยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามพอไปดูที่อุดรธานีหรือขอนแก่นจะมีทั้งโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของรัฐเองที่มีมากกว่า1แห่งและถ้ายิ่งนับรวมโรงพยาบาลของรัฐในอำเภอต่างๆเข้าไปด้วย ยิ่งมากกว่า 10 แห่งอย่างแน่นอน นอกจากนั้นยังมีทางเลือกของโรงพยาบาลเอกชนและก็คลินิกมากมายอยู่ทุกพื้นที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นนี่คือสเกลของการเข้าถึงความสะดวกที่พอเอาไปเปรียบเทียบในเรื่องของจำนวนก็รู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มจะแตกต่าง เพราะฉะนั้นแล้วความสะดวกสบายในอำเภอเล็กๆ มันก็ใกล้เคียงกับเวียงจันทร์ได้จริง แต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีจำนวนที่เยอะเท่าก็เท่านั้น ซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าผมงงกับสิ่งที่คุณพูดถึงนะ คุณกำลังจะบอกว่าอำเภอเล็กๆของไทย ยังมีโรงพยาบาลที่เป็นมาตรฐานเทียบเคียงได้กับระดับเมืองหลวงอย่างเวียงจันทร์อย่างนั้นเหรอ ซึ่งผมมองว่าเป็นไปไม่ได้ คือถ้าเป็นหัวเมืองใหญ่นั้นน่าจะใช่อยู่ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับ ก็บอกว่าถ้าเอาในเรื่องของขนาดโรงพยาบาลไปเปรียบเทียบกับเมืองหลวงเลยก็คงจะไม่ได้หรอก แต่ผมมองว่าอำเภอเล็กๆนั้นทำให้ผู้คนเข้าถึงการรักษาทางการแพทย์ได้ง่าย แม้ว่าจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย แต่มันก็เพียงพอต่อจำนวนประชากร และก็สามารถรองรับกับจำนวนผู้ป่วยได้ ผมว่าอย่าพูดถึงเรื่องนี้กันเลย ยังไงก็ดูเป็นรองไทยอยู่แล้ว ในเรื่องของระบบสาธารณสุขไทยค่อนข้างโดดเด่นมากกว่ามาก ในระดับที่เปิดรับการรักษาจากผู้คนจากประเทศเพื่อนบ้านได้ ในขณะที่โรงพยาบาลที่ลาวต้องไปถามคนลาวที่มีตังค์สักหน่อยนะ พวกเขาเหล่านั้นยังข้ามไปรักษาอยู่ที่หัวเมืองใหญ่ของประเทศไทยอยู่เลย โรงพยาบาลเอกชนในอุดรนั้นแทบจะมีแต่ลูกค้าทางฝั่งลาวทั้งนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาเห็นด้วยนะครับว่าในอำเภอต่างๆนะครับของจังหวัดที่ไม่ใช่เบอร์ต้นๆของไทยซะด้วยซ้ำ มีความสะดวกสบายเทียบเคียงกับเวียงจันทร์ได้จริงหากมองในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐมีให้ แต่อย่างไรก็ตามภาคเอกชนยังไง เมืองใหญ่อย่างเวียงจันทร์นี่ก็เหนือกว่าอยู่แล้วภาคเอกชนมีการลงทุนมหาศาลมากกว่าอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ไทยเข้าถึงความสะดวกสบายได้มากก็เพราะว่าไปที่ไหนถนนหนทางก็ดี ถนนหนทางเทียบเคียงกับแม้แต่ตัวเมืองในเวียงจันทร์ซะด้วยซ้ำ ในอำเภอต่างๆถนนนี่ก็แทบจะไม่แตกต่างจากในเวียงจันทร์เลย โดยเฉพาะอำเภอที่อยู่ตามจังหวัดหนองคายแถวๆริมฝั่งโขงขึ้นมาเรียบๆตรงข้ามกับฝั่งเวียงจันทร์ถนนหนทางแถวนั้นน่ะดีหมดเลยผมรู้สึกอย่างนั้นนะทีนี้พอพูดถึงในแง่ของความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทาง ก็โอเคในส่วนนี้สามารถเทียบเคียงกับเวียงจันทร์ได้ แต่ส่วนที่เทียบกับเวียงจันทร์ไม่ได้คือภาคเอกชน การลงทุนที่มหาศาลจากภาคเอกชน ระดับอำเภอของไทยยังเทียบไม่ได้หรอกนะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าก็ไม่เสมอไปถ้าไปดูที่อำเภอใหญ่ๆเหล่าบรรดาเศรษฐีคนร่ำรวยตามท้องถิ่นนั้นก็ลงทุนในการที่จะสร้างห้างสรรพสินค้า ยิ่งถ้าย้อนกลับไป 20-30 ปีที่แล้ว คุณรู้ไหมว่าอำเภอเล็กๆในไทยนะมีห้างท้องถิ่นด้วยนะ มีห้างของท้องถิ่นที่เปิดให้บริการโดยคนท้องถิ่น แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วกลายเป็นห้างยอดฮิต ห้างค้าปลีกชื่อดังมาเปิดให้บริการแทน ผมคิดว่าคนรวยในอำเภอต่างๆของไทยนั้นก็ร่ำรวยไม่ได้แพ้จากในเวียงจันทร์เลยนะ คือก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย เพียงแต่สิ่งที่แตกต่างคือจำนวนที่น้อยกว่าก็เท่านั้นแหละ คนร่ำรวยในเวียงจันทร์ยังไงก็มีจำนวนที่เยอะกว่า แต่ถ้าพูดถึงระดับความร่ำรวย คนท้องถิ่นที่อยู่ตามอำเภอต่างๆของไทยพวกเขามีคนร่ำรวยที่พอจะสร้างห้างได้นั่นก็ถือว่าไม่ธรรมดานะแน่นอนว่าชีวิตประจำวันของผู้คนในระดับอำเภอของไทยเองก็ไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าได้คือพอเข้าไปแล้วบรรยากาศก็แทบจะไม่แตกต่างจากในเมืองหลวงลาวเลยเผลอๆบางห้างนั้นเทียบได้กับห้างใหญ่ๆในระดับจังหวัดได้เลยขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้าไปวิเคราะห์ว่า คนรวยไม่น่าจะเป็นคนท้องถิ่นที่อยู่ตามเมืองหรืออำเภอเล็กๆหรอกนะคนรวยน่าจะอยู่ในตัวเมืองแล้วก็ไปลงทุนในพื้นที่ต่างอำเภอต่างหากมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าภาคเอกชนก็มีการลงทุนอย่างมหาศาลคนร่ำรวยในท้องถิ่นก็มีอยู่แต่ในความเป็นจริงแล้วคนร่ำรวยอาจจะอยู่ในตัวจังหวัดแล้วก็ออกไปลงทุนที่อำเภอรอบนอกก็เป็นได้ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า มันจะเทียบไม่ได้ยังไงกันล่ะผมสังเกตว่าอำเภอของไทยนั้นมีแม้กระทั่งศูนย์รถยนต์ครบครันทั้งที่เมืองก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายแต่มีศูนย์รถยนต์ทั้งศูนย์จำหน่ายศูนย์ซ่อมศูนย์อะไรต่างๆครบหมดเลยอันนี้คือในเรื่องของรถยนต์นะส่วนเรื่องของถนนผมก็เห็นด้วยว่ามันเป็นส่วนที่ส่งเสริมให้เมืองดูพัฒนามากขึ้นไปอีกทั้งที่เป็นเมืองเล็กๆที่แทบจะไม่มีตึกสูงเลยบ้านเรือนยังเป็นชั้นเดียว2ชั้นอยู่แค่นั้นแต่ถนนนี่4เลน6เลนละก็คิดดูเอาแล้วกันว่าในแง่ความสะดวกสบายมันจะเทียบไม่ได้ได้ยังไงกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้คึกคักเท่าเวียงจันทร์ก็เท่านั้น ขณะที่ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือจำนวนประชากร ยังไงเวียงจันทร์ก็คึกคักกว่าคือมันจะไปดูที่ความสะดวกสบายอย่างเดียวไม่ได้อย่างนี้ประเทศไทยอยู่บนป่าบนเขามีร้านสะดวกซื้อกระจายเข้าไปทั่วถึงแบบนี้ประเทศไทยก็มีความสะดวกสบายมากกว่าแล้วสิมันจะดูแค่ในมิติเดียวไม่ได้เอางี้ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการเดินทางด้วยรถไฟบ้างเราจะเห็นได้เลยว่าอำเภอของไทยก็ไม่ได้มีรถไฟนะก็ไม่ได้มีสถานีรถไฟแต่เวียงจันทร์มีนะเผลอๆอาจจะดีกว่าหัวเมืองใหญ่ๆของไทยในแบบที่เทียบกันไม่ติดเลยยังไงรถไฟสถานีรถไฟที่เวียงจันทร์ก็ดูสะอาดสะอ้านมากกว่า ขณะที่บางความเห็นนะครับก็พูดอย่างมีเหตุผลนะครับว่า เอาจริงๆถ้าเจาะจงไปแค่ตัวเมืองแต่ละเมืองไม่ต้องไปตีว่านั่นเป็นอำเภอนั่นเป็นจังหวัดนั่นเป็นตำบลอะไรแบบนั้นนะดูเป็นตัวเมืองไปให้จำลองภาพเป็นตัวเมือง คุณจะเห็นได้เลยว่าแต่ละตัวเมืองนั้นก็มีจุดเด่นเป็นของตนเองแล้วก็เน้นไปที่การพัฒนาที่แตกต่างกัน ออกไปในแบบของตนเองอย่างเวียงจันทร์ที่คุณพูดมาก็ถูกต้องสถานีรถไฟตอนนี้เวียงจันทร์ดีกว่ารถไฟก็ดีกว่าด้วย แต่ถ้าว่าในส่วนอื่นๆถ้าไปเทียบกับหัวเมืองใหญ่ความคึกคักผมเชื่อว่าอุดรขอนแก่นนั้นมีมากกว่าชีวิตยามค่ำคืนไลฟ์สไตล์ของผู้คนความคึกคักอะไรต่างๆนี่ต้องยกให้หัวเมืองใหญ่ของทางฝั่งไทยอยู่แล้วขณะเดียวกันเมืองแยกย่อยต่างๆออกไปของประเทศไทยที่อยู่ในอาณาเขตของจังหวัดนั้นๆออกไปอีกซึ่งมองดูดีๆไม่ต้องมาเทียบกับเวียงจันทร์ก็ได้ความสะดวกสบายนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากโซนโซนหนึ่งของจังหวัดนั้นเลยมีร้านสะดวกซื้อมีโรงพยาบาลมีโรงเรียนมัธยมมีห้างสรรพสินค้ามีอะไรต่างๆก็แทบจะไม่แตกต่างจากในตัวจังหวัดเพราะฉะนั้นแล้วเมืองเล็กๆลงมาของไทยความสะดวกสบายนั้นเทียบเท่ากับเมืองใหญ่ๆแน่นอนเพียงแต่อาจจะไม่ดูคึกคักเท่าก็เท่านั้นแต่ถึงแม้ทุกวันนี้ผมจะเห็นว่าสถานีรถไฟแล้วก็รถไฟของเวียงจันทร์นั้นดูทันสมัยกว่า ในเวียงจันทร์นั้นดูสะอาดสะอ้านดูทันสมัย แต่นั่นก็เป็นเพราะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาใหม่ ในขณะที่สิ่งที่ไทยเคยลงทุนมันอาจจะดูเก่าแล้วแต่อย่างไรก็ตาม ถ้าพวกเขาสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา ก็จะเกิดสิ่งใหม่มากกว่านั้นในภายภาคหน้า และผมคิดว่าเรารู้กันดีว่าในอนาคต รถไฟของไทยก็จะไม่ธรรมดาด้วยเช่นกัน ดูได้จากโครงการต่างๆที่กำลังจะเชื่อมโยงมาที่หนองคาย นั่นก็เห็นได้ชัดแล้วว่าในอนาคตไทยก็อาจจะใหม่ได้มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐาน ยิ่งสร้างก่อนก็ยิ่งเก่ายิ่งทรุดโทรมได้ก่อนต้องมองในแง่นี้ด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็บอกว่าแต่ถนนไทยนั้นดูใหม่อยู่เสมอเลยนะ เหมือนกับว่าหลายๆเส้นทางในจังหวัดหนองคายอุดรและก็ขอนแก่นนั้น เส้นทางที่ผมเคยไปมักจะได้รับการปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาใหม่อยู่เสมอ ถนนนั้นดูแทบจะไม่เก่าเลย โดยเฉพาะในเส้นทางก่อนจะเข้าสู่จังหวัดอุดร ถนนนั้นใหม่เอี่ยมเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมาเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า ถนนในไทยโดยเฉพาะถนนสายหลักมักจะมีการขยายช่องจราจรเพิ่มอยู่ตลอด ล่าสุดในปีนี้ผมก็เห็นว่าเส้นทางที่คุณกล่าวถึง ก็มีการขยายช่องจราจรด้วยเช่นกัน แต่ผมก็จำได้ดีเลยนะ ผมอยู่มาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นถนน2เลนที่ยังไม่ได้มีการแบ่งฝั่งอะไรขนาดนั้นเลย จนทุกวันนี้นั้นเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นถนนที่ใหญ่โตมากๆ แล้วก็ตรงยาวสุดลูกหูลูกตาเลย ไปมาเรื่องของถนนนี่ไม่อยากจะพูดเทียบกับไทยเลยเพราะว่าไทยนั้นก็เน้นเหลือเกินทางด้านของถนน จนบางทีก็ทำให้รู้สึกว่าทางผ่านของหมู่บ้านเล็กๆ มันแทบจะเทียบเคียงกับถนนสายหลักในลาวได้เลย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็พูดแบบติดตลกเล็กน้อยนะครับก็บอกว่าปัจจัยที่ทำให้เมืองเล็กๆ หรือแม้แต่ตำบลเล็กๆของไทยยังสะดวกสบายได้ ไม่ต่างจากการใช้ชีวิตในเวียงจันทร์นั่นเป็นเพราะว่ามีร้านสะดวกซื้อนั่นแหละ ถนนหนทางเอาแบบธรรมดา2เลนทั่วๆไปก็ยังได้ว่าแต่มีร้านสะดวกซื้อ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าอะไรก็ง่ายไปหมด การชำระค่าบริการการซื้อสินค้าที่ต้องการมันมีครบหมดเลย โดยที่ไม่ต้องไปห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ซะด้วยซ้ำ ส่วนสินค้าเนื้อสัตว์วัตถุดิบในการทำอาหารก็ไปที่ตลาดสดได้ก็ไม่ต่างอะไรจากซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยเพียงแต่ว่าไม่ได้ตกแต่งให้ดูดีก็เท่านั้นนั่นแหละ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมดยังไม่ต้องไปถึงโครงสร้างพื้นฐานจากภาครัฐเลย จะเห็นได้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ชีวิตของผู้คนง่ายขึ้น มันไม่เหมือนกับหมู่บ้านเล็กๆในลาวนะที่จะต้องใช้เวลาในการเดินทางเพื่อเข้ามาห้างสักแห่ง เข้ามาซื้ออะไรสักอย่างก็ต้องเข้ามาในเมืองใหญ่อะไรแบบนั้น คอมเมนต์ถัดมาที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า หมู่บ้านเล็กๆในลาวยังเป็นถนนลูกรังแบบดั้งเดิมอยู่เลย โชคดีที่มีไฟฟ้าเข้าถึง แต่สำหรับผมมองว่ามันก็ดีคนละแบบนะ อย่างหมู่บ้านเล็กๆในไทย บางแห่งอาจจะมีร้านสะดวกซื้อกันแล้ว มีถนน4เลนพาดผ่านหมู่บ้านกันแล้ว มันก็ให้ฟีลลิ่งที่แตกต่าง ลาวก็ได้เป็นความดั้งเดิม หมู่บ้านเล็กๆ มีความเงียบสงบ แต่ไทยก็ได้เรื่องของความสะดวกสบายไป โดยคอมเมนต์ถัดมาครับพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับ บอกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกที่คุณพูดมานั้นเป็นเรื่องพื้นฐานในการดำรงชีวิตและทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่สิ่งที่จะทำให้คุณกังวลและจะรู้สึกโดยทันทีว่าการอยู่ในเมืองเล็กๆของไทยดีกว่าก็ต่อเมื่อครอบครัวของคุณเจ็บป่วยขึ้นมา เรื่องนี้ไม่มีใครพูดถึงกันเลยคุณรู้ไหมว่าที่เมืองไทยนะอยู่ในหมู่บ้านที่เล็กแค่ไหนหรือห่างไกลจากเมืองใหญ่แค่ไหน เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาคุณก็สามารถขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานกู้ชีพอยู่ในพื้นที่ได้ และพวกเขาสามารถมาส่งคุณในโรงพยาบาลรัฐที่อยู่ในตัวเมืองที่ใหญ่ขึ้นมาที่อยู่ใกล้ที่สุด และบางทีมันถึงในเวลาแค่ 10 นาที 20 นาทีด้วยซ้ำ โดยที่ไม่ต้องล่าช้าในการเข้ารับการรักษาในกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉิน ผมเห็นสิ่งนี้บ่อยครั้งเมื่อไปที่เมืองไทย แม้จะอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลออกจากเมืองมากๆ แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังเข้าถึงได้ง่ายกว่า ผมก็เลยรู้เลยว่าความสะดวกสบายมันไม่ได้มีแค่เรื่องพื้นๆอย่างที่หลายๆคนพูดถึงกัน อันนั้นเป็นความสบายก็จริงไทยก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา จะเห็นได้เลยว่าการเข้าถึงทางการแพทย์ของไทยนั้นก็รวดเร็วกว่าด้วยเช่นกัน ไม่ใช่แค่รวดเร็วกว่าเท่านั้นผมคิดว่าน่าจะอยู่ในระดับเร็วกว่ามากๆเลย ขณะที่คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่มากๆ เอาแค่สัญญาณโทรศัพท์ให้สามารถใช้งานได้เสถียรเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เลย ประสาอะไรกับการจะติดต่อให้ใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่พาไปที่โรงพยาบาลของรัฐได้อย่างรวดเร็ว มันจึงเป็นเหตุผลที่หลายๆคนใช้ชีวิตอยู่ที่เวียงจันทร์กัน คือถ้ามีการเจ็บป่วยไม่ได้ฉุกเฉินอะไร บางทีนั่งรถชิวๆข้ามไปรักษาอยู่ที่อุดรสบายๆได้เลย คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับปิดท้ายนะครับก็บอกว่าแต่คนไทยที่อยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลเข้าถึงโรงพยาบาลที่อยู่ในอำเภอได้ในระยะเวลาไม่กี่สิบนาทีเท่านั้น ความเร็วมันต่างกัน หรือถ้าจะไปโรงพยาบาลเอกชนก็เร็วกว่าด้วย โดยเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็บอกว่า อันที่จริงถ้าอยู่ในเวียงจันทร์ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนักนะทางเลือกก็มีเยอะแยะ แต่ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับหมู่บ้านเล็กๆระดับหมู่บ้านเล็กๆอะไรขนาดนั้นเลย ก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าการกระจายการพัฒนาของไทยทำได้ดีกว่า มันก็เป็นธรรมดานะที่ทุกอย่างมันก็ต้องรวดเร็วเป็นระบบกันไปหมด ผมเองก็เคยเห็นสิ่งนี้ที่เมืองไทยตั้งแต่ 20 ปีก่อนแล้ว ผมนี่แหละเป็นคนที่ไปทำงานรับจ้างแบกหามตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วอยู่ในอำเภอเล็กๆของไทย เจ็บป่วยขึ้นมาก็ไปที่โรงพยาบาลประจำอำเภอได้เลยทำไมผมจะไม่เข้าใจ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อเลือกหัวข้อที่สนใจรับชมต่อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดี